ที่ทำไว้แล้วเนาะ อันนี้จะเป็นเจ้านก อันนี้จะเป็นเจ้าปลา เป็นกระติบข้าวเหนียวค่ะ กระติบข้าวเหนียวสานจากไม้ไผ่ ปลานกสานจากใบตาล เป็นโมบายที่ทองสุขออกไอเดียขึ้นมาเองทำเองค่ะ เป็นการภูมิปัญญาเหมือนกันต่อยอดหรือเห็นพ่อแม่เพิ่นจักสานมาค่ะ กะจะมาขออนุญาตใช้ช่องทางในการสื่อสารกันณตรงนี้ให้เห็นโมบายสวยๆงามๆแบบบ้านเฮาให้ชมค่ะ ให้ชมเนาะ อันนี้เป็นการจักสานด้วยมือเป็นงานแฮนด์เมดค่ะ งานแฮนด์เมดเราทำด้วยมือ เป็นการต่อยอดต่อภูมิปัญญาชาวบ้าน ที่เคยเห็นผู้เฒ่าผู้แก่พ่อแม่ของทองสุขเองนี่แหละ ที่เพิ่นจักสานกระบุงกระจ้อกระด้งกระต่าหวด กระติบข้าวเหนียวหลายๆอย่างที่เพิ่นสาน เพิ่นก็ฝากความสวยความงามไว้ณตรงนั้นค่ะ มีความฮักในชิ้นงานที่เพิ่นฝากไว้ ก็เลยเอามาทำเป็นโมบายสวยๆงามๆมาฝากหลายๆคนค่ะ นี่ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ถ้าชอบชิ้นงานก็ทักมาได้ บ้านแม่ทองสุขยินดี แบ่งปันความสวยความงาม เหมือนการอนุรักษ์ช่วยอนุรักษ์อีกทางหนึ่งที่การเข้ามาชม มาดูการจักสานการทำด้วยมือเป็นงานแฮนด์เมดค่ะ งานแฮนด์เมด อันนี้ไม้ไผ่สานเป็นกระติบข้าวเหนียว ความหมายเพิ่นคือความสมบูรณ์ ความอุดมสมบูรณ์ ปลานก นกก็จะโบยบินโชคลาภให้เฮา ส่วนเจ้าปลาก็คือความภาคเพียรขยันหมั่นเพียร ส่วนดอกรักก็ความรักความห่วงใยที่มีให้กัน ยังไม่ตื่นค่ะ ความรักความห่วงใยซึ่งกันและกันค่ะ และก็ลูกปลาสีเงินสีทองก็คือเงินทองเป็นโมบายเสริมมงคลอีกชิ้นงานหนึ่งจ้ะ เอามาฝากหลายๆคนให้ชมค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะสานให้ชมค่ะ อันนี้เอามาให้ชมก่อนอันดับแรกจ้ะ ใบตาลด้วยจ้ะนี่ใบตาล ใบตาลเอามาจากบ้านเรา ก่อนจะสานต้องแช่น้ำเพิ่นก่อนจ้ะ แช่น้ำก่อน สานง่ายค่ะ แต่ต้องใจรักเนาะ เป็นงานที่สานด้วยมือ อาจจะช้าแต่ว่าเพิ่นก็งาม แบบมีความงามในตัวของเพิ่นนะคะ นี่ด้านนอกนะคะ กดเส้นด้านนอกกดตรงกลาง เส้นนี้ก็กดตรงกลางแต่วางบนจ้ะ วางบนเนาะกี่โมงแล้วคะบ่ายโมงยี่สิบค่ะ อันนี้คือบ้านหลังเก่าจ้ะบ้านหลังเก่าจะไปเปิดแม่ทองสุขอีกอันนึงด้วยค่ะ เข้ามาชมได้อยู่บ้านแม่ทองสุขยินดีต้อนรับทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับทุกกำลังใจที่มาชมโมบายเป็นงานแฮนด์เมดสานด้วยมือค่ะ เป็นงานแฮนด์เมด ใบตาลต้องแช่น้ำเพิ่นก่อนจ้ะ หางเพิ่นเดี๋ยวเราจะมาติดกาวอีกทีหนึ่งค่ะ นี่เนาะเสร็จแล้ว นี่คือเสร็จแล้วจ้ะ เราก็จะมาไล่ให้เพิ่นเส้นประมาณกันค่ะ อาจจะเล็กจะน้อยเพราะเป็นงานสานด้วยมือค่ะ ถึงเพิ่นบ่เท่ากันแต่เพิ่นก็มีความงามในตัวของงานค่ะ เป็นการอนุรักษ์งานบ้านๆเฮาอีกทางหนึ่งเนาะค่ะ อนุรักษ์เหมือนเราเอาวัสดุในหมู่บ้านมาทำเป็นโมบายสิไหมคะ ออกแบบชิ้นงานแบบไม้ไผ่แบบใบตาลก็สามารถที่จะมาทำเป็นโมบายสวยๆได้เหมือนกันค่ะ ก็เลยมาถือโอกาสขึ้นไล่ให้ชมค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจ มาชมโมบายสานจากใบตาลจ้า สานนกสานปลาก่อน ถึงจะไปทำตาเขียนตาใส่ลายเส้นตามตัวเพิ่นอีกทีหนึ่งค่ะ นี่ก็เป็นอันว่าเสร็จ ส่วนอันนี้ก็มีได้จ้าเนี่ย อันนี้จะเป็นหมวกใบตาลจ้ะ หมวกใบตาลสานด้วยใบตาลข้างในจะเป็นโค้งไม้ไผ่ นี่จะเป็นปลาแถวละห้าตัว ก็จะสวยงามไปอีกแบบนึง จะทำหลายๆแบบหลายชิ้นงาน บางคนจะชอบไม่เหมือนกันเนาะ เราก็เลยออกแบบชิ้นงานที่ใหม่ๆเรื่อยๆค่ะ ทองสุขจะออกแบบชิ้นงานใหม่ๆหลายๆอย่างให้หลายๆคนได้ชมค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ที่มาชม การสานนกสานปลา จากใบตาลจ้ะ จากใบตาลเนาะ เป็นงานแฮนด์เมดค่ะ งานแฮนด์เมดจากสานด้วยมือ ใบน้อยก็จะได้ปลาตัวน้อยจ้ะ ปลาตัวน้อยเนาะ จะสานปลาก่อนจ้ะ เดี๋ยวค่อยสานนกอีกที พอจะชิน จะทำให้เราชินมืองานก็จะออกมาไวค่ะ นี่ค่ะ สานไม่ยากค่ะ สานไม่ยากเนาะ ใครอยากสานเป็นก็ทักมาสอบถามได้จ้ะ เดี๋ยวจะแนะนำการสานนะคะ สานแล้วใบตาลเพิ่นแห้ง แต่ก็คงความงามแบบนี้ค่ะ ที่ที่เราเลือกเอาใบตาล เพราะเพิ่นเป็นใบไม้ที่ทน แห้งแล้วเพิ่นก็คงความงาม จะไม่เละ จะงามแบบนี้เสมอเลยค่ะ งานทุกชิ้นจะออกแบบเองค่ะ ออกแบบเอง เป็นโมบาย แบบบ้านๆเฮาค่ะ เน้นภูมิปัญญาชาวบ้าน เน้น คือเอาไม้ไผ่กับใบตาลจ้ะ มาสานเป็นนกเป็นปลา แล้วเราก็จะมาทำเป็นโมบายสวยๆ อนุรักษ์ความเป็นท้องถิ่นแบบภูมิปัญญาชาวบ้าน เป็นงานแฮนด์เมดจากสานด้วยมือค่ะ จากสานด้วยมือที่เราเอาใบตาลนี่เราจะสานทุกขั้นตอนสานให้ดูทำให้ดูทุกขั้นตอนจ้ะ อันนี้คือเริ่มการสาน ส่วนที่เรามาประกอบแล้วเราจะให้ดูอีกชิ้นงานหนึ่งค่ะ อันนี้คือเราประกอบแล้ว อันนี้จะเป็นไม้ไผ่ เราสานเป็นกระติบข้าวเหนียว ส่วนปลาเราสานจากใบตาล ก็คือความอุดมสมบูรณ์ อันนี้คือมงคลค่ะ ความอุดมสมบูรณ์เงินทองโชคลาภ ดอกรักก็คือความรักความห่วงใย ลูกปัดสีเงินสีทองก็คือเงินทองลูกกระดินก็ชื่อเสียงโด่งดัง ปลาก็ความขยันภาคเพียรขยันหมั่นเพียรหาเงินหาทองเข้าบ้านนี้ คือเป็นโมบายมงคลเสริมทรัพย์เสริมมงคลเสริมสิริบ้านเรือนหรือใครอยากเอาไปถวายวัด หรือเป็นซุ้มร้านคาเฟ่ร้านอาหารมุม นั่งดื่มกาแฟมุมน่ารัก มุมถ่ายรูป หรือเป็นของฝากของที่ระลึก ก็ผู้เฒ่าผู้แก่รับรองว่าท่านชอบ เพราะว่าสมัยก่อนท่านจะอยู่กับ เหมือนธรรมชาติบ้านเราเนาะเห็นต้นไม้เยอะๆ แล้วท่านมาเห็นที่ว่าท่านเคยเห็นแต่เครื่องจักสานสมัยก่อน แล้วมาเห็นคนรุ่นใหม่ได้มาทำเป็น โมบายท่านจะมีความรัก แล้วก็คิดถึงสมัยเป็นเด็ก นี่คือ ความหมายแล้วก็ เหมือนว่าบางคนอาจจะบอกว่าเราต้องเอาไปทำอะไรคุณประโยชน์หรือเอาไปใช้งานได้ยังไงนี่ค่ะ คือเราอธิบายให้ฟังว่าเอาไปแขวนหน้าบ้าน หรือเป็นของฝากของที่ระลึก หรือเป็น เหมือนถวายวัดใครไปเห็น เขาก็จะได้ร่วมโมทนาว่าใครใจบุญจังเนาะได้เอามาถวาย อันนี้คือการ ความหมายหรือสิ่งที่เราอยากสื่อให้ทุกคนได้เห็น เป็นการอนุรักษ์ขอบคุณค่ะ เป็นการอนุรักษ์แบบงานบ้านๆเราให้ได้ไปสู่สายตาหลายๆคน ยิ่งเด็กน้อยรุ่นใหม่ๆเขาเห็นเขาเอาไปต่อยอด ไปพัฒนาไปออกไอเดียไปความคิดสร้างสรรค์ ยิ่งจะเป็นงานที่สวยงามมาก เรายิ่งจะดีใจเนาะทองสุขจะดีใจมากถ้าเด็กน้อยได้เอาไปต่อยอดให้สวยงาม เด็กยุคใหม่เขามีความคิดมีความคิดสร้างสรรค์มากๆ แล้วก็จะออกมาได้สวยมากกว่าเราค่ะ นี่คือชิ้นงาน ใหม่ๆที่เราเอามานำเสนอค่ะ อันนี้จะเป็นกระติบข้าวเหนียวความอุดมสมบูรณ์ หลายชิ้นงานที่เราทำไว้เนาะ หลายชิ้นงานที่เราทำไว้ขอบคุณทุกกำลังใจจ้า เราไม่ได้อ่านชื่อก็ไม่ว่ากันเนาะ อันนี้จะเป็น ลังไหม ลังไหมภาคกลางจะเรียกลังไหม ส่วนบ้านเราจะเรียกว่าฝักหลอกค่ะ ฝักหลอก จะเป็นโมบายตามฤดูกาล โมบายตามฤดูกาล ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ เป็นโมบายตามฤดูกาล ตามฤดูกาลว่า ขอบคุณสำหรับใจที่มอบให้ค่ะ เพราะว่าลังไหมจะนานปีมีครั้งหนึ่ง จะได้ฝักเปล่าที่จะมาทำโมบายค่ะ เพราะว่าบ้านเราทุกวันนี้จะเลี้ยงมอนมันพันธุ์ เกษตรที่จะไม่มีรังแบบนี้ อันนี้จะเป็นพันธุ์สมัยเก่าที่เราจะเอาพันธุ์มาขยาย เอาตัวหมอนออกมาขยาย แล้วจะได้ฝักเปล่าอย่างนี้นะคะนี่คือเราถึงจะเรียกว่า โมบายตามฤดูกาล อันนี้จะเป็นแบบน่ารัก ข้างในจะเป็นรูปคริสตัลมงคลค่ะ แล้วก็จะเงางามสลับกับดอกรักลูกปัดสีเงินสีทอง ข้างล่างสุดจะเป็นลูกกระดิ่งดังเบาๆค่ะ เราเน้นแบบสวยแบบธรรมชาติบ้านเรามากที่สุด ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาชมโมบายสวยๆบ้านแม่ทองสุขหรือย่าทองสุขค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ วันนี้อาจจะเป็นวันหยุดหลายๆคนเลยเอาของสวยๆงามๆโมบายสวยๆงามๆแบบใหม่ๆมาฝากค่ะ นี่จะเป็นลังไหมเบาค่ะเบา เราเน้นแบบชิ้นงานเบาๆ นี่ค่ะลังไหม ลูกคริสตัลแสงเงาของกระจกจะสะท้อนระยิบระยับบางๆ คู่กับใยไหมสีเหลืองกะดอกรักค่ะ ก็จะสวยงามแบบธรรมชาติแบบบ้านๆมากที่สุดค่ะ อันนี้อีกชิ้นงานหนึ่งค่ะ เอามาให้ชมค่ะ เที่ยวให้สนุกนะคะ วันนี้เป็นวันหยุดหลายๆคน อันนี้จะเป็นหมวกใบตาล ร่มเงา ร่มเย็นค่ะ คือเป็นโมบายมงคลเช่นกันค่ะ เน้นความสวยความงามแบบบ้านๆ เน้นภูมิปัญญาชาวบ้านค่ะ หมวกใบตาลข้างบนก็จะสานจากใบตาล นี่คือทองสุขอยากเอามาฝากสื่อให้หลายๆคนได้เห็นได้ช่วยกัน เหมือนอนุรักษ์คนที่เข้ามาคือเป็นการอนุรักษ์อยู่แล้วค่ะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณใจที่มอบให้ค่ะ ข้างในจะเป็นไม้ไผ่สานจากไม้ไผ่ ข้างบนจะเป็นใบตาลสานจากใบตาล นี่ปลาปลาก็ใบตาลค่ะ ใบตาลจะเป็นใบไม้ที่ทนที่ทนมากๆ ถึงเขาแห้งแล้วเขาก็จะทนอย่างนี้เลยค่ะ หลายปีหลายปีมากเลยอยู่ในร่ม จะเป็นข้างล่างจะเป็นลูกกระดิ่งชื่อเสียงโด่งดัง อายุยืนยาว ปลาก็ความภาคเพียรขยันหมั่นเพียรหาเงินหาทอง ดอกรักความรักความห่วงใยคือจะเป็นโมบายมงคล ส่วนลูกปลาสีเงินสีทองก็คือเงินทอง อันนี้คือร่มเงาร่มเย็นที่เราคุ้มแดดคุ้มฝนให้บ้านเรือนเราประมาณนี้ค่ะ อันนี้คือโมบายขอบคุณค่ะ ถ้าเราไม่ได้อ่านชื่อก็ขอโทษนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ที่เข้ามาชมโมบายไม่ได้ขึ้นไลฟ์นาน อันนี้อีกชิ้นงานหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราจะสานสานแล้วก็ออกแบบงานใหม่ๆให้ดู อันนี้จะเป็นดอกพิกุลทองค่ะ จะมีเจ้านกกับเจ้าปลา อันนี้เอาเจ้าปลามาให้ดูค่ะ เราทำข้างบนจะเป็นไม้ไผ่ เราจะจับไม้ไผ่สองชิ้นมาไขว้กัน แล้วก็ทำเป็นสี่แถวสี่ชิ้นงานแถวละสามตัวค่ะ ส่วนข้างล่างสุดจะเป็นดอกพิกุล ดอกพิกุลสลับกับดอกรัก แล้วก็ลูกปัดสีเงินสีทองกับปลา อันนี้เราจะออกแบบชิ้นงานใหม่ให้ชมค่ะ นี่คือชิ้นงานใหม่ๆ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ